ทีเดียวจ้า พี่หมีครับ มองหน้าเลย พี่หมีตัวไม่ใหญ่แน่นะวี ดูตัวพี่หมีกับตัวน้องการดี พี่หมีไม่ยอมลงด้วย ดูสิ พี่หมีบอกกำลังสบายเลยค่ะ แอบมองค้อนเราเบาๆเนาะพี่หมี ขอนอนเล่นอีกนิดนึง พี่การพยายามให้พี่หมีออกไปก็ไม่ยอมออก พอพี่การบอกว่าหนักมากจ้าพี่หมี พี่หมีบอกกำลังอุ่นสบายเลยครับผม ดูสิ ตัวพี่หมีไม่ใช่ตัวโต ตัวเล็กนิดเดียวเอง พี่การจะมาเอาออกทำไม พี่หมีขอนอนกับพี่การนิดหน่อยเองค่ะ พี่หมี